สวัสดีครับผมอนันต์ อินนานะครับ วันนี้ ก็ จะมาทำวงจร โซลาร์เซลล์นะครับ เป็นการเปิดปิดโดยอัตโนมัตินะครับ เนื่องจากวงจรเดิมมัน เสียไปแล้วนะครับ มาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ จากทางนี้ก็เป็นจะเป็นโซล่าคือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีตัวต้านทานอยู่สามค่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอด ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ มีไดโอด หนึ่งตัว แล้วก็จะเป็นทรานซิสเตอร์ แบบ เอ็น พี เอ็น สองตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ เอส หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็จะมีเบอร์แทนก็คือ หนึ่ง บี ดี หนึ่งสามเก้า ที ไอ พี ซี หนึ่ง ดี สามหนึ่งสาม อันนี้กรณีที่หาตัว เอส หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของ โซลาร์เซลล์นะครับ เรามาดูการทำงานกันนะครับว่า มันเป็นยังไงครับ อันนี้คือการชาร์จอยู่นะครับ มีแสงแดด ดีมากเลยครับ ได้ไฟ ห้า โวลต์เข้ามา ในวงจรนะครับ ก็จะมาผ่านไดโอดมาชาร์จ ที่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็ ทรานซิสเตอร์ก็ทำหน้าที่ ทำให้ไฟตรงนี้ ไม่ทำงานครับ เป็นช่วงเวลากลางวันอยู่นะครับ มีแสงแดด ไฟก็จะดับ ถ้าโซลาร์เซลล์ ไม่มีไฟครับ จะเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ นี่ อันนี้ทำเป็นสองอันนะครับ คือความแตกต่างก็คือนี่ครับ บี ดี หนึ่งสามเก้า อันนี้ ที ไอ พี ซี หนึ่ง ก็คือทรานซิสเตอร์ ที่แตกต่างกันนะครับ เป็นเบอร์แทนก็ทำงานเหมือนกันนะครับ ใช้แทนกันได้ อันนี้กรณีที่ ตอนกลางคืนนะครับ โซลาร์เซลล์ไม่มีไฟเลยนะครับ ถูก ตัดออกนะครับ ไม่มีไฟ นี่จะลอง เปิดสวิตช์แล้วก็ ลด ไฟดูก็ได้นะครับ ศูนย์โวลต์ มืดแล้ว ไม่มีไฟนะก็จะทำให้ สว่างขึ้นนะครับ จะทำให้หลอดไฟของโซลาร์เซลล์สว่างขึ้น ก็จะเป็นวงจรแทนนะครับ กรณีที่ วงจรเดิมไอ้ที่มัน มีรีโมทควบคุมเสียหรือ ทำการซ่อมแซมคืนสภาพไม่ได้นะครับ ก็จะใช้ แบบนี้แทนนะครับ